เกษตรกรไทยต้องเผชิญวิกฤตราคาสินค้าตกต่ำอย่างไร ต้นเหตุที่น่าแปลกใจอาจจะมาจากนโยบายที่คุณคิดไม่ถึง นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจและอาจทำให้คุณตกใจเลยก็ว่าได้วันที่ 14 ตุลาคม 2568 นายวรวัจน์ เอื้อภิญญกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเพื่อไทยได้โพสต์ข้อความบน Facebook เพื่อเตือนความจำเพื่อนสมัยก่อนที่กลายเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลปัจจุบัน โดยชี้ต้นเหตุของปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำที่น่าแปลกใจอย่างหนึ่งคือการออกประกาศนำเข้าพืชตัดต่อพันธุกรรมที่มีราคาถูกกว่ามาใช้ในประเทศแทนที่จะสนับสนุนผลผลิตของเกษตรกรไทย แต่ที่น่าสนใจคือประกาศนี้ถูกออกขึ้นโดยรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยในช่วงปี 2553 ซึ่งทำให้ทุนใหญ่เลือกซื้อพืชนำเข้าที่มีราคาถูกกว่าแทนที่จะซื้อผลผลิตจากเกษตรกรไทย ซึ่งส่งผลต่อราคาสินค้าเกษตรที่ตกต่ำลงอย่างมีนัยสำคัญรวมถึงสินค้าหลายประเภทเช่นข้าวข้าวโพดถั่วเหลืองมันสำปะหลังและสินค้าในกลุ่มแป้งคาร์โบไฮเดรต แล้วทำไมเรื่องนี้จึงถูกละเลยไป และทำไมเราถึงยังไม่ได้ยกเลิกประกาศนี้ นายวรวัจน์ยังเสนอแนะว่าหากรัฐบาลปัจจุบันจริงใจที่จะช่วยเหลือเกษตรกรไทยควรพิจารณายกเลิกประกาศนี้เพื่อให้เกษตรกรไทยได้รับความยุติธรรมและควรขอโทษเกษตรกรสำหรับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากนโยบายนี้ คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ คุณเห็นด้วยกับนายวรวัจน์หรือไม่ มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ